สำรวจเรื่องราววัฒนธรรมของชาวไทยแสกกันมาหลายเรื่องแล้ว ผมชักหิวแล้วสิครับ ได้เวลาไปสำรวจเรื่องอาหารการกินกันดีกว่า วันนี้ชาวบ้านที่นี่เตรียมเมนูไว้สำหรับผมและก็ทีมงาน สาม อย่างด้วยกันครับ อย่างแรกคือปลาปิ้งที่น่าทานมากๆ เพราะเป็นปลาสดๆจากแม่น้ำโขง อย่างที่สองก็คือ แกงหยวกกล้วยไก่บ้าน และตบท้ายด้วยของว่างที่เรียกว่าเมี่ยงไทยแสกครับ ตามผมมาช่วยคุณยายทำกับข้าวแบบไทยแสกกันเลยครับ เดี๋ยวผมช่วยทำนะครับ
ค่ะ
<laughs>
ทำช่วยกัน
อันนี้คือหั่น
หั่นตำเครื่องแกง
หั่น อ๋อเครื่องแกงงั้นผมช่วยตำครับ
จ้า
นะครับ
ทีนี้ก็สับ สับไก่บ้าน
โอ้อันนี้เมนูนี้จะทำเป็นอะไรนะครับ
แกงหยวกกล้วย
แกงหยวกกล้วยนี้ไก่บ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำอันนี้คือเครื่องแกง นะครับให้ผมตำละเอียดเลยไหมครับ
ค่ะ ตำละเอียดเลย
กำลังผมเยอะนะครับ มาเลย
อย่าให้โคกแตกเด้อ
เนี่ย โอ้นะฮะ ผมจะตำจนโคกอ้อนวอนขอชีวิตผมเลยนะ คุณยายครับ ส่วนประกอบของแกงนี่มีอะไรบ้างอะครับ
ก็มี ตำเครื่องแล้วก็มีหอมแดงแล้วก็พริก
ครับ ครับ
ใบมะกรูดตะไคร้
อืมครับ
ตำแล้วก็เอาใส่นี่
แล้วก็ อันนี้อันนี้อะไรครับ
ข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อ
จ้าข้าวสารนี่
ใส่เพื่ออะไรครับ อ๋อข้าวสาร ข้าวสารแบบ เป็นเม็ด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 นะครับ
จ้าแต่ไม่แต่ไม่ได้แช่น้ำแต่ตอนเราทำต้องแช่น้ำ
ตอนจะทำต้องแช่น้ำนะครับแช่น้ำก่อน
อ่า
แล้วนั้นก็มะเขือเทศนะครับใบใบอันนี้ใบอะไรครับ
จ้า ใบย่านาง
ยะนางใส่ยะนางด้วยเหรอ
ใส่ด้วยค่ะ
อืมก็มีกลิ่นหอมใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ปลาร้า
ปลาร้า
อืมอันนี้อะไรครับ
อันนี้หยวกกล้วย
อ๋อนี่เหรอทำไมมันเล็กจังครับ
ต้นมันเล็ก
แล้วแล้วเราจะเลือกกล้วยเนี่ยเราเลือกยังไงอะครับ
เลือกต้นที่มันมียอด
ต้นที่มียอด
มียอดมียอดขึ้นแล้วก็
เอา เอาส่วนไหนของต้นมาเอาเอาตัวต้นหรือว่าตัวยอดมา
เอาต้นมัน
เอาต้นมัน
เอาต้นมันแล้วก็โปกออกโปกข้างนอกออกเอาข้างใน
ทำไมเราต้องเลือก ต้นที่มียอดด้วยล่ะครับ
มันถึงมีแบบนี้มันถึงมีอ่อนๆแบบนี้
อ๋อถ้าไม่มียอดมันจะไม่มีอ่อนๆแบบนี้หรออ๋อครับ
มันแก่
อืม อ่ะแล้วก็ไปตัดมาแล้วก็นี่อันนี้ปอกเปลือกหรือยังครับ
โปกแล้วได้แล้ว
อันนี้ ปอกไปแล้ว
พร้อมจะกินได้แล้วนี่
ก็คือไอ้ตรงเขียวๆข้างนอกเราแกะทิ้งไปหมดแล้ว
มันอ่อนแล้ว แกะทิ้งแล้วแล้วเราก็มาทำแบบนี้
อืม ทีนี้ก็หั่นเป็นชิ้นๆ
จ้า
นะครับหั่นเป็นชิ้นๆมีเคล็ดลับในการทำไหมครับเวลาทำ
เว มีมี ไม่ต้องไม่ต้องมองไปมองมาเลยเราจะเรามองดูแล้วเราจะเอาต้นนี้แล้วเราก็เข้าไปก็
ตรงรี่เข้าไปที่ต้นนั้นเลย
ตัดเลย จ้ะ
นะครับอย่าไปแบบ มองนั่นมองนี่เอาต้นไหนดีอย่างนี้ไม่ได้ ทำไมล่ะครับทำไมถึงต้องมีเคล็ด
มันขม
ฮะ
มันขม
ถ้าถ้าถ้าเราลังเล ถ้าเราสอดสายสายตามองนู่นมองนี่ไปทั่ว มันจะขมแต่ถ้าเราชัดเจนว่าเอาต้นนี้ตรงรี่เข้าไปตัดโพะเลย
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
มันจะหวาน
จ้ะมันจะไม่ขม
<laughs> มันจะไม่ขมนะฮะ อ่ะอย่างอย่างหม้อนี้เราจะแกงกันเนี่ยเราใช้กล้วยสักกี่ต้นครับ
สองต้น
ประมาณสองต้นนะ
ต้นต้นไม่ใหญ่
ถ้าต้นไม่ใหญ่สองต้นจะได้แกงอย่างเงี้ยหม้อหนึ่ง
จ้า จ้า
โอ้โห ขนาด ขนาดหม้อตั้งขนาดนี้ยังใช้แค่สองต้นเอง
จ้า
แล้วกล้วยก็ยังเยอะแยะมากมาย
มันได้มันได้นิดเดียวนี่เลยมันได้นิดเดียว
ครับ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับอย่างเงี้ยทานนะสี่ห้าคนก็ไม่หมดนะ
อืม
นะครับนี่ขนาดผมกินจุแล้วนะ
เอออ่ะ
หลังจากที่เมื่อครู่เราตำเครื่องแกงแล้วนะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรต่อครับ
ตำเครื่องแกงแล้วก็เอามาคั่วกับไก่บ้าน
มีเคล็ดเคล็ดลับความอร่อยไหมครับทำยังไงถึงจะอร่อยเคล็ดลับมีไหมครับ
เคล็ดลับก็อยู่ที่เราตำเครื่องนี้ใส่มันหอมมันไม่คาวไม่มีกลิ่นคาว
อยู่ที่เครื่องแกง
ค่ะ
ถ้าเครื่องแกงดีนะครับก็คือมีส่วนผสมที่ดีตัววัตถุดิบดีตำดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแล้วเครื่องแกงก็มีความหอมนี่ก็โอเค
ค่ะไก่ก็สด หยวกกล้วยก็สดตัดวันนี้ก็แกงวันนี้เลยหยวกกล้วยถ้า
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ไปเก็บไว้ค้างข้ามวันข้ามคืน
เก็บไว้ข้างวันก็มันก็จะดำ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
อืมครับ ก็คือทุกอย่างจะต้องสดทั้งเครื่องแกงทั้งไก่ทั้งหยวกกล้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
คั่ว
แล้วก็การการวินิจฉัยว่าเอ๊ะกลิ่นขนาดนี้ได้หรือยังก็ต้องใช้ประสบการณ์เอา
ค่ะ
อืม
มันก็ต้องมีกลิ่นเราก็หอมแล้วหอมแล้วเราก็เอาน้ำยานางลง เอาน้ำยานางลงแล้วพอมัน
อืม
พอนั่นแล้วเราก็เอาหยวกกล้วยลง
ครับ
หยวกกล้วยลงแล้วมันยุบนิดนึงแล้วก็เราก็ตำข้าวเบือ
ครับ
ข้าวเบือเราแช่น้ำก่อน ตำข้าวเบือลงไป
อืม
ลงไปแล้วพอมัน หยวกกล้วยสุกแล้วเราก็เอา ใบแมงลักแล้วก็ เครื่องที่เตรียมไว้นั่นแหละเอาลงไปแล้วก็
ครับ
แล้วก็ชิมดู
ครับ
จืดหรือเค็มแล้วก็เพิ่มเอา
ครับ
แล้วก็เสร็จ
อันนี้คือปิดท้ายด้วยใบแมงลัก
จ้า
ใส่ใบแมงลักไปนี่ใครนั่งรออยู่รู้เลยว่าใกล้จะได้ทานแล้วแหละ
หอมแล้ว
ครับ โอ้โหกลิ่นแรงเลยนะครับโชยมา อืมทำไมน้ำสีดำขนาดเนี้ยสีปลาร้าเหรอครับ
น้ำน้ำใบยะนาง
สีของใบยะนางอืม
สีเขียว มันไม่ใช่ดำนะมันเขียว
อ๋อครับ
น้ำใบยะนาง
อุ้ยทำไมผมเห็นดำมืดดำปิดปีเลยครับ
เอ้าก็แว่นดำเนาะ
โอ้ย
<laughs> อาชิม
ผมชิมได้นะครับ
ได้
แค่ชิมก็ รู้สึกมีความสุขขึ้นมาแล้ว
อือหือ <laughs>
โอ้โหอร่อยมากครับเยี่ยมมากๆมันเหมือนคล้ายๆ ซุปหน่อไม้อะครับ
แกงหน่อไม้
อ่า
เออ
ที่แบบ ซุปหน่อไม้แบบเวลาไปทานอาหารอีสานนะครับ
จ้า
คล้ายๆกันเหมือนกัน
นี่กับอีสานนั่นแหละ
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้มันไม่มีหน่อไม้นี่เป็นหยวกกล้วย
มันเป็นหยวกกล้วยแกงเหมือนกัน
ครับ อืม อืมกลิ่นหอมจริงๆ อืม อ่าได้แล้ว อืมเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
จ้า
แกงหยวกกล้วยไก่บ้านนะครับ
แล้วตักให้
อือหือสวยงามเลยนะครับ
ตักให้ไปชิมเลย
ครับ หยวกกล้วยนี่มันก็อ่อนๆนะพอเรามาแกงมันก็จะเหมือนกับเละๆครับ
จ้ะต้องเอาอันอ่อนมาแกง อ่ะ
นะครับโย
ให้เลย
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผมจะไม่ลืมพระคุณเลยเนี่ย
จ้า <laughs>
เมนูต่อไปเป็นเมนูของว่างครับเรียกว่าเมี่ยงไทยแสกคนที่จะมาเล่าที่มาที่ไปให้เราฟังก็คือลุงป่องครับ
ผักอีเลิศใบชะพลูถ้าภาษา ครับ
หลักๆลุงป่องก็บอกว่าเมี่ยงไทยแสกเป็นของว่างยามบ่ายมักจะกินกันเวลาเหนื่อยจากการทำงานหรือต้องการกินของเปรี้ยวๆแก้ง่วงชาวไทยแสกก็จะมาทำเมี่ยงทานกันครับ โอ้เมี่ยงไทยแสกนี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
ก็มี เขียบหมูมะเขือเทศ
ครับ
กล้วย
กล้วยอันนี้กล้วยเหรอครับ
มะเดื่อครับกล้วย
กล้วยดิบเหรอครับ
ครับกล้วยดิบ
อ๋อครับ
มะเดื่อนี่ครับ
มะเดื่อ
ครับมะเฟือง
มะเฟือง
ตะไคร้พริกนี่ครับ
อืมตะไคร้กับพริก
อืมครับหัวผัก
พริกแล้วอันนี้ก็อันนี้เป็นหัวหอมนะครับ
ครับหัวหอมนี่ก็ ผักอีเลิศถ้าบ้านเราเรียกทางบ้านอาสามารถทางลาวเรานี่อีเลิศ
ผักอะไรนะครับ
ผักอีเลิศใบชะพลูถ้าภาษาไทยครับ
ใบชะพลูที่นี่เรียกว่าใบอีเลิศ
ครับใบอีเลิศ
อันนี้เหรอครับ
อันนี้หอม
โอ้ต้นหอมใบใหญ่จัง
ครับหอมป้อมแล้วก็
อันนี้ผักชีต้นหอม
ผักชีชีหอมอันนี้หอมเป
หอมเป
ครับบ้านเราเรียกหอมเปหอมหม้อ
หอมเป อืม
มีสองอย่าง
แคบหมูด้วยเหรอ
ครับแคบหมูด้วย
ที่ที่นี่ก็เรียกแคบหมูเหรอครับ
ครับที่แคบหมู
อ๋อครับ แล้วอันนี้ล่ะครับ
อันนี้น้ำพริกน้ำจิ้มมันจะมีปลาร้าบ้างน้ำตาล
อืม
แล้วพริกข้าวคั่ว
แล้วเราใส่น้ำเปล่าด้วยไหมครับ
ไม่ไม่ได้ใส่
น้ำเปล่าไม่ใส่ที่เป็นน้ำน้ำนี่เป็น
ไม่ใส่ เป็นน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าหมดเลย โอ้โหน้ำ
น้ำปลา ครับ
น้ำปลาด้วย
ครับ
ข้นมากเลยนะครับ
ครับ
แล้ววิธีการทานล่ะครับทำยังไงครับ
ข้อมันก็จะมีนะจะ
ก็หยิบใบใบอีเลิศนะครับ
เอา ครับ ใบอีเลิศใบชะพลู
นะฮะ หรือใบชะพูเนี่ยมาหนึ่ง
ก็มีมะเดื่อ
สองใบนะครับ
ครับ
สองใบนี่กำลังดี
ครับกันมันทะลุ
อืม
อืมนี่
อันนั้นก็หยิบนั้นมาอย่างละชิ้นสองชิ้น
ครับ ครับนี่อย่างนี้เลย
นะครับ โอ้โหคนทำไปจะอดใจไม่ไหว
อุ้ย อืม
นะฮะแล้วคนดูจะขนาดไหน
อืมนี่
อันนี้มันก็จะเต็มปากแล้วนะเนี่ยครับ
โอ้ย ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้อีก
อืม
โอ้โห แสดงว่าคนที่นี่ปากกว้าง
ปากกว้าง
เนี่ย
นี่ลองดูได้นี่
แล้วอันนี้ไม่ต้องใส่หรอครับ
ใส่ นี่เอาแบบนี้เลย
คือใส่ คือจิ้มลงไปเลย
ครับ
โอ้โห อือหือ
อืม
อือหืออ๋อ
อืม
หน้าตาดูดีนะครับอ่าผมลองบ้าง
อืม
ผมใช้สองใบนะครับสองใบ
อืม
อืมสองใบนี้คือต้องวางอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
วางอย่างนี้อ่า ก็ อ่าอันนี้หนึ่งชิ้น
อันละอย่าง
อืมเนี่ยครับ เอามากเนี่ยมันล้น เพราะว่าผมเป็นคนปากเล็ก ถ้าผมอร่อยนะเป็นมาตรฐานเลยว่าอร่อยแน่นอน
ครับ
นะครับ นี่
เออเอาเลยเอาเลยเข้าปากเลยเข้าปากเลยเดี๋ยวมัน
ประมาณนี้นะครับ เอาแล้วนะครับพร้อมแล้วนะครับ
นี่ครับเออพร้อมแล้วเอ้าอ
อืืม
ม อืม
อืม
อืมผมเอาอีกแล้วนะนี่
อืม
อืมเป็นไงรส
เยี่ยมมากๆครับ
ไม่เปรี้ยวไม่เผ็ดไม่เค็ม
อืม เผ็ดนะครับ
อืม
เผ็ดเค็ม
เค็มก็ใส่น้อยๆ
อ๋อที่มันเผ็ดเพราะว่าผมใส่พริกไปเม็ดนึงไง
ครับครับ
อืม อืม คือถ้าไม่ใส่พริกเลยเนี่ยมันก็แทบไม่เผ็ดเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยรสชาติแรงมาก
ครับ
รสเขาเรียกว่าน้ำอะไรนะครับ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ครับ
น้ำจิ้มเนี่ยค่อนข้างเค็ม
ครับ
ถ้าใส่เยอะเนี่ยจะเค็มปีเลย
ครับ
นะครับผมผมคิดว่าผมใส่
ก็คนแถวนี้เขาชอบแบบนี้แหละรสเนื้อเราก็อย่าใส่มาก
อืม
ใส่น้อย
ต้องเหยาะนิดเดียวเพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวมันจะไป ไปรสชาติมันจะไปกลบพวกผัก
ครับ
พืชผัก จริงๆแล้วส่วนที่อร่อยที่สุดก็พวกวัสวัสดุธรรมชาตินะครับวัตถุดิบธรรมชาติพวกพืชผักต่างๆอันนี้ก็เป็นเหมือนกับ
อืม
เครื่องปรุงนะครับใส่เล็กน้อยก็พอใส่มากแล้วมันจะรสชาติเด่นกว่า นะครับ แต่ว่าทานอย่างนี้ดีนะครับผมว่าสุขภาพดี
ครับ ครับ
ไม่อ้วนด้วย
ครับ
ตอนนี้ผมขอพักเติมแรงสักแป๊บนะครับช่วงหน้าพลาดไม่ได้กับการละเล่นหมากยู้สาวของชาวไทยแสก จะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวกลับมาชมกันครับ